สวัสดีครับเป้ครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเกรด CPU เครื่องคอมที่บ้านของผมนะครับ ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะครับก็เอาจริงๆ ยังไม่ถึงกับตกรุ่นซะทีเดียวหรอกครับ แต่ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วล่ะครับ มาครับพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ Intel Core i5 1400F นี่เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่มีการ์ดจอ on board นะ แต่ว่าราคาโอเคมากคุ้มค่าสุดๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องถอดการ์ดจอออกก่อนนะ เพราะว่าพื้นที่ในเคสเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะ ถอดออกแล้วก็จะได้ทำงานง่ายขึ้น ตัวเคสของผมนะครับจะเป็นเคสแบบหิ้วนะ วัสดุก็แข็งแรงมาก ใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถอด CPU ตัวเก่าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่าลืมใส่กล่องไว้ให้ดีๆนะครับ เผื่อได้ใช้ต่อหรือว่าขายต่อนะ แล้วก็ถึงเวลาติดตั้งตัวใหม่ของผมนะครับ นี่ i5 1400F นะครับ จัดลงไปเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนนะ ใช้ sink เดิมจากในกล่องนี่แหละครับผม อาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนแบบ custom นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีแน่นอน แล้วก็ใส่การ์ดจอกลับลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น มาถึงช่วงทดสอบนะครับ ก็ test ด้วยการ run CPU 100%นะ ผ่านฉลุยเลย เปิดดูข้อมูลในCPU Z เนาะก็โชว์ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะก็คือ i5 1400F นะครับ ก็ Gen 14 6 core 16 thread นะครับ แล้วก็มี 4 core ด้วยนะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย